เข้าแคมป์
ทำอะไรอ่ะจุดไฟเหรอ
ไม่เหลือเหี้ยเลย
เหลือ
โล่งเลย
ฮะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอะไร
เข้าแคมป์ หาปลาหมึก
วันนี้เดี๋ยวพวกเราจะไปหาปลาหา เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตอยู่แบบว่าท่ามกลางธรรมชาติแบบ โหเช้าเลยทีเดียว24 ชั่วโมงมึงดิ
ครับ
เป็นไงค่ำคืนนี้สนุกว่ะ
สนุกครับ
เจอกัน
เจอกันครับ
ไปไหนวันนี้เดี๋ยวไปไหนไปหาปลาก่อนนะ
หาปลาก่อนครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ อาหารอะไรทำกินในค่ำคืนนี้ครับพร้อมแล้วไป้าย โอเคครับวันนี้นะครับต้องบอกว่ามาถึงแอเรียที่เราจะต้องบอกว่ามากินมาอยู่มาใช้ชีวิตในค่ำคืนนี้แล้วพี่ดิ เนี่ยวันนี้พี่ดิทำอะไรกินดี
มื้อนี้สิหาอหย่างสิแตกนี่มื้อนี้
หาปลาแดกดี ได้ป่ะได้ป่ะ หาปลา
ปลาจับไก่
จับไก่
มันสิพ่อได้อยู่บ่
ดูจากพื้นที่แล้วนะ
เป็นจะได้อยู่หรอกปะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์แล้วก็ มาทำงาน โอเคป่ะ
โอเคครับ
ดีวันนี้มึงไหวไหม
ไหวครับ
ไหวนะ
ไหวครับ
ยันเช้านะ
ครับ
โอเค แล้วไอ้นู่นเขาอะไรของเขาวันนั้นดูด้วย อะไรเมือง มากี่มากี่มา โอ้กูถ่ายคลิปกูต้องมาเจออะไรพวกนี้วะคือแบบดู กูเบิดคำสีว่าว
หมุนเบิดทั้งรถทั้งคันแท่หน้าน่ะหมุนเบิด เล็กหน่อยซุ่มนี่ว้าย ได้บ่เนาะปลานี่ เอากินแล้วกินแล้วกินแล้ว โอ้ย
เฮ้ยพี่ได้ปลาอะไรอ่ะ
งงไหมสัตว์
งงดิ
งงไหมสัตว์ งง
ปลาอะไรอ่ะ
เอ้าเฮ้ยมันได้ยังไงอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยปลาหมึกไอ้สัตว์
โอ้โห
เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยของผมเมื่อกี้แล้ว
เป็นไง
เอ้าเหี้ย นี่
งงไหมสัตว์
หมึกอีกแล้วเอาดิ ไอ้ดิของมึงปลาอะไรวะ
กูไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว
ปลาหมึกปะวะ
ดี ไอ้ดี
เย้ย
ไอ้ดี
นี่
เดี๋ยว ได้ปลาหมึกได้ไงวะ
โอ้ยเยี่ยมได้ไปสองตัวเลยเยี่ยเนี่ย
มันได้ปลาหมึกได้ไงวะ
มันได้อ่ะ
ไอ้ของมึงกินแล้วกินแล้วกินวัด เอา ได้อะไรอ่ะ
ได้กูง่ายไงวะงงเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ยงงจริงเลยว่ะเฮ้ย เรางงจริงมากเลย
ได้เลยนะ
ได้กุ้ง
ได้กุ้งได้กุ้ง
งงเลยอ่ะ
ได้กุ้งใหญ่เลย
เออ
เหี้ยแม่ง
มายังไงวะงงเลย
ความ ลับของท้องนา
ไอ้เหี้ยหาในนาได้กุ้ง
เอา ดิไปดูไอ้นานดิ
ของกูดูของกูก่อน
แล้วมึง
เหี้ย ไม่กินเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ของจริงมาดูใกล้ๆนี่นี่ โอ้ยดีนี่ นี่ นี่ของกูทำนานี่นี่ โอ้โห ได้ปลาดุก โอ้ บังแล้วไอ้เหี้ยใส่ตั้งแต่ในน้ำเดี๋ยวจะเชื่อแล้วก็คืนนี้เราไปกินกัน
ไอ้ดี
ครับ
รองเท้ากูหายว่ะ
ของเขาหายแล้วครับผมลงให้ครับ
เดี๋ยวกูส่งมึงลงเอง
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ผมครับ
ครับ
นี่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า เราก็มาเดินทางไป หาที่พัก รู้แล้วล่ะว่าที่พักเนี่ยได้ประมาณไหนนะแต่ต้องบอกว่า โอเคเลยดูจากไปไกล นู่น เนี่ยสภาพ นู่นเลยไกลๆเลยที่พักของเราค่ำคืนนี้ เราไปดูกันว่าค่ำคืนนี้จะสนุกป่ะ คืนนี้เราจะพักแรมกันที่นี่นะครับ ก็ต้องบอกว่า บรรยากาศแบบโคตรสุด คือแบบส่วนตัวแบบสุดๆแต่เราไปถามกันว่า เฮ้ย เป็นไงพี่ดีบรรยากาศ
สบาย
สบายดี
เย็น
เอา
สบายเย็นเย็น
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ละ กำลังดี
ตรงกลางเลยเหรอ
เออมองกลางเนี่ยนอนมองกลางนี่แหละ กำลังดี มันโล่งนะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้อยู่
วันนี้ทำอะไรกินดีเราได้ตะกี้ตกปลาได้กุ้งหมึกมาแล้ว
แมงไอ้ตกปลา ตก ในเม็ดในคลองน้ำจืดมันได้ปลาหมึกมึงคือเป็น มึงว่ามันแมนบ่ล่ะ
แมนอยู่ เอ้าทำไมมันก็โอกาสมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดอะทำไมอะ
เป็นไปได้แมงอย่าง
เดี๋ยวถ้ามีไก่มีนกหรือนกเยอะนะเดี๋ยวเราจับนกไหม อ๋อ
จับมันทันบ่ล่ะ
ทัน เอาปะ
เออได้บักดีอะจับ
แค่ดีจับนกได้ป่ะมึงจับได้ป่ะ
จับได้ครับ
โอเคอะ
โอเค
เดี๋ยวคืนนี้มึงจับนก
จับมือเปล่านะ
จับตรงนี้นาแม่งเลย
จับมือเปล่าด้วย
อะไรนะ
จับในนาแม่งเลย จับในนา
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มันพูดอะไรของมัน
มีเริ่มมีอาการคันแล้วไอ้สัตว์ เริ่มมีอาการคันแล้วไอ้เหี้ย
คันเหรอคันละ คันละ
คู่ไอ้ โอ้โห
เหี้ยน้ำเน่าเลย
อะไรนะ
เขาฉีดยาไว้แล้วไอ้เหี้ย
นี่นู่นดีวะพี่ดิ
เริ่มคันเลย
ตรงนี้แหละเออตรงนี้แหละ
ตัวไหนเล็ก
ตรงนี้แหละ
ตรงนู้นปะ นู่นอ่ะเนียนๆหน่อยที่เป็นโอ่งเลย
ตรงนั้นล่มเลย
เป็นโอ่งเลยวะ
เราไปดูงูนป่ะเราดูงูนดีป่ะ
ดูมันสลบเป็นนี่นะ
ใต้ต้นไม้ด้วย
นั่นเป็นไรใต้ต้นไม้
เห็นไหมมันไม่โอเคตรงเนี้ย มันแฉะ
ตรงนู้นแห้งกว่าวะ
เออก็บอกว่ามันแฉะ เชื่อกูเนี่ย
เออ
เรียนมาเปล่า
เออกูเรียนมา
ครูเลย
จื้อไว้ด้วยเฮาสิพักหม่องใดเฮาอย่าพักเฮาอย่าไปนอนหม่องจืดมันสิเปียก
วิธีการเลือก location ในการนอนเนี่ยมันมีหลักสูตรไหม
มี
มันต้องทำไง
คิดเอา คิดเอาสำนั่นแหละ
ว่าวอีหยังวะ ว่าวอีหยัง
แต่เหม็นนะพี่ดีอ่ะ
กิน
เหม็นปะ
มึงอะเหม็นเลย
โอเคเดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันดีกว่า โอเคอะมาช่วยกางเต็นท์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาฟืนหาอะไรมาทำ กองไฟตรงนี้ อ่ะโอเค
ได้แล้ว
ครับเราไปหาไม้กันนะครับดูเนี่ย ท่อนก็ไม่รู้เนี่ย
นี่เราหาไม้ทำอะไรกัน
ครับเอาไว้ครับ
ฮะ
ทำไก่ทำปลาครับ
เมนูวันนี้อะไรบ้าง
นะ ดูไปไหนครับ
วันนี้เราจะทำอะไรกิน
ทำปลามาทำปลา ทำไก่ไว้ครับ
ได้เราจะหาไม้ไปเยอะไหม
อ่ะ ไม้ไม่เยอะเลยครับ
นี่ไงเอาให้หมดเลย บอกเลยเดี๋ยวเราไปเจอกัน
ครับเราไปเจอกันครับ
ที่
ที่นู่นกลางเส้นครับ
กิ๊กรอหนึ่งที
มึงมาจุดอะไรฝั่งนี้เนี่ย
จุดฝั่งไหน
โอ้ ไอสัตว์เอ้ยเขาจุดฝั่งนี้ไป
ทำไม
ลมมันย้อนห่วยแม่เย็ดเอ้ย ไปหมดแล้ว
ได้โย
ไอ้เหี้ย
เรียนมา
กูไม่ได้เรียนเนี่ยดิอย่างมึง
อันนี้ใช่เซียนอะไรนะ
เซียนหลัง
เซียนหลัง
โจโฉ
เหมือนเจ้าโฉยนะ
เซียนหลังผสมโจโฉ
เป็น
คุยไม่ติดเลยเฮีย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่เป็นอ่ะ
เรียบร้อย ไม่ติดเฉย
มึงอะจุดผิดไอสัตว์ เว้ยเอ้ย
เรียบร้อย
คุยไม่ติดเลย
ฟังไป
ไอเล็กไอสัตว์เอ้ย คุยเอาหญ้าเปียกมาให้กู เย็ดแม่เอาหญ้าเปียกมาให้กูมึงบ้าไปแล้วมันจะติดไฟเนี่ย โอ้โห แหมมีไก่ด้วยนะ
แล้วก็ต้องมีผู้ช่วย
ติดอ่ะ
โอเคมีผู้ช่วยแล้วกู เอ้ยกูว่าค่ำคืนนี้ถ้าอยู่ด้วยกันหมดแล้วใส่จะมันนะ ฮะ
ยับ
ดิ
ฮะ
อยู่ด้วยกันหมดแล้วทำไง
ยับไอสัตว์
ยับ
จุดไฟไม่ติดต้องเรียกคนทั้งหมู่บ้านมา
อีกคนจุด ทำอะไรอ่ะจุดไฟเหรอ โอ้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์ หน้ามืดเลยเหี้ย ไหนดูเตาไหมไหนดูเตาไหม ไหนที่ทำให้เมื่อกี้อยู่ไหน ไอ้สัตว์ไม่เหลือเหี้ยเลย เหลือแต่เตาเหลือแต่เสา
โล่งเลย
ไอ้เหี้ยเหลือแต่เสาโอ้กูเหี้ยไม่ได้คลิปดีอยู่แล้ว
ไปเว้ยกลับเว้ยเรามาแค่นี้แหละ
โอ้ เหี้ยมาปวดกูแล้วก็กลับอะไรวะเนี่ย เอาเรื่องจริงนะบางครั้งอ่ะมันตั้งใจทำอะไรไว้หมดแล้วทุกอย่างแต่สุดท้ายก็ต้องมาต้องบอกว่าจบลงไฟติดแล้ว เต็นท์เก็บเสร็จแล้ว ตอนนี้ฟ้าฝนนี่ต้องบอกว่าโอ้โหมามืดฟ้ามัวดินเลยลมอย่างแรงเอาเรื่องจริงลมแรงจัดเลยตอนนี้